สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน เอามื้อนี้เฮาสิพามาหาหน่อไม้เนาะ มาตัดลำมันอยู่ไร่ก็เลยแวะหาหน่อไม้เลยหน่อไม้แถวไร่ มาเบิ่งว่ามันสิได้บ่ หน่อไม้ไฟไหม้ เบิดข้าวก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เห็นแหนงแหนงหนึ่ง นี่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  นี่นี่ แล้วเราสิมาเลาะเบิ่งแถวแคมหัวเนาะ หัวไร่หัวสวนนี่นะ ว่ามันสิได้บ่หรือว่าเขาเจ้าหาก่อนแล้วบ่ ไปเบิ่งก่อนตัวนี้ก่อน มีแต่ป่าหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หาเลาะเบิ่งก่อนว่าเออสิได้บ่ ก่อนสิเข้าป่าหน่อไม้ไปเบิ่งกล้วยก่อนเนาะ มันสิยังหลงเหลือไว้อยู่บ่เห็นมันหมากอยู่ตอนนั้น มาเบิ่งสวนนั้นมันหมากอยู่ ยันเขาลักเบิดเลย ปลูกไว้ปีที่แล้วนี่ หมากเบิดแล้วเด้นี่ อ่ากกนั้นเขาเอาแล้ว มันสุกแต่ว่า เขาเอาแล้วกกนะ เดยังมีโอ้นี่นี่นี่สุกนะ สุกแล้วพี่น้อง ไปบ่มนี่กินได้เลย บ่มจักสามคืนนี่กินได้ พุ่นอยู่พุ่นเครือนึง ปลูกไว้ปีที่แล้ว ปีนี้หมากแล้ว เอ้ย ใส่ไฟไหมทุกคน นี่นี่มันแตกแนงออก ไปแล้วมาจูดให้ฮะเอาเนี่ยฮะ เบิดเลยหัวฮะ อ่ะ บ่ได้เอาอันนั้นมาปลูกนี่ มะอึมะแตงนี่ หน่อไม้ไฟไหม้พี่น้องเอ้ย แตกแหนงจนแก่เบิดละ มันแตกแหนงขึ้นไหมพี่น้อง นี่นี่นี่ซ้ำได้ซ้ำหนึ่งสิบ่เห็นนี่เห็นแต่ยอดมัน พี่น้องนำ นี่ทุกคนนี่ มันสิได้ประมาณนี้เนาะ ยามนี้มันสิบ่มีหน่อใหญ่เนาะเพราะว่า มันเป็นช่วงทำอิฐของปีนะฝนกำลังตก มันจะมีแต่หน่อ น้อยๆน้อยๆนั่นแหละ ปาดมาเพาะของดีพี่น้อง ลำอีบุก จะแก่จะแก่แน่น้อยนึงแต่ก็ได้อยู่หรอก นี่ผลงานฮะ
ได้กินได้เด้เนาะปลูกไว้
หน่อไม้
จะเอาปุ๋ยไปโห้ยใส่
ซ้ำนี่ก็แล้วเพนย้อน
บอกว่าเอาขี้แกบมา
เอาคลิปเฮาก็สิจบเพียงเท่านี้เด้อทุกคน สบายดีสวัสดี